วันนี้พี่เน่จะพาทำเมนูสตรอเบอรี่โซดาสูตรแก้ว 16 ออนซ์ เดี๋ยวพี่เน่บอกต้นทุนให้ด้วยนะ พี่เน่ใช้ไซรัปสตรอเบอรี่ของซินเนริต้านะกดไปเลยจ้ะ 4 ปั๊มหรือว่า 1 ออนซ์ 30 ml ไซรัปสตรอเบอรี่ของซินเนริต้าก็จะเปรี้ยวๆหวานๆ อร่อยมากมายค่าไซรัป
ต้นทุน
1 ออนซ์ก็อยู่ที่ประมาณ 8 บาทเท่านั้นเอง เสร็จแล้วเราก็มาเพิ่มความสดชื่นของสตรอเบอรี่โซดาด้วยน้ำมะนาวจ้ะใช้น้ำมะนาวที่ทำจากผงมะนาวคนอร์
พี่เน่
ถ้าใครอยากได้สูตรก็บอกนะน้ำมะนาวไปประมาณ
นะ
7.5 ml หรือว่าต้นทุนแค่ 1 บาท แล้วพี่เน่ก็จะใส่โซดาตามลงไปจ้ะ
บาท
เราแบ่งโซดาออกมาก่อนนะ ใส่ลงไปสักหน่อยนึงจ้ะ แล้วก็เดี๋ยวเราคนผสมให้โซดากับไซรัปเข้ากันก่อน ลูกค้าจะได้ดื่มง่ายๆเต็มแก้วแล้วก็
เติมน้ำแข็ง
top หน้าด้วย
เห็นไหมคะ เราจะใช้ไปประมาณครึ่งขวดนะคะ ต้นทุนต่อ 1 แก้วของเรานะคะ ก็จะอยู่ที่ค่าไซรัป 8 บาท ค่ามะนาว 1 บาทนะคะ แล้วก็โซดา 4 บาทค่ะ น้ำแข็งกับแก้วพี่เนตคิดให้เป็น 5 บาทนะคะ รวมกันแล้วนะคะ ก็จะอยู่ที่ 18 บาทค่ะ